อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
자, 이렇게 해서
แล้วฉันจะตักมาใส่จานนี้ ดูด้วยตาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ลำต้นของมันยังดูกรอบอยู่เลยนะคะ พวกพืชผักเวลามันตายสภาพมันเป็นยังไงคะ มันจะดูเหี่ยวๆใช่ไหมคะ ผิวเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีความชุ่มชื้นมันก็จะดูเหี่ยวเฉา สุขภาพเราจะแข็งแรงแค่ไหน ให้ดูจากความชุ่มชื้นเต่งตึงค่ะ จานนี้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาชิมกันนะคะ เวลาที่ฉันทำอาหารที่ต้องใส่ถั่วงอก ลำต้นของมันยังกรอบอยู่เลยค่ะ
아
ขอบคุณค่ะ ที่ทำได้แบบนั้นเพราะมันเป็นสแตนเลสเกรดสามหนึ่งหก เพราะมันเป็นเกรดสามหนึ่งหก ต่อให้โดนกรดหรือว่าความเค็มก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาอะไร ไม่เกิดสารเคมีหรือโลหะปนลงไปในอาหาร ได้อาหารที่มีสารอาหารและทำให้สุขภาพดีออกมาจากที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ มันคือสิ่งที่ออกมาจากเครื่องครัวที่เราใช้นั่นเองค่ะ ถ้างั้นฉันจะขอทำเมนูถัดไปเลยนะคะ